สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ Divine Soul 99 คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เราจะแบ่งคลิปเป็นทั้งหมด 3 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ซึ่งนัทจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ รวมไปถึงรายละเอียดคลิปด้วย แตะที่เวลาตัวเลขสีน้ำเงินตามสถานะต่างๆที่เพื่อนๆอยากฟังได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ โอเคอะเริ่มต้นที่ราศีมีนคนมีแฟนก่อนนะ มาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรในครึ่งหลังนี้ ราศีมีนคนที่มีแฟนนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อยากไปหา อยากสื่อสาร อยากพูดคุยกับคนคนนั้น คิดถึงเขานะคะ แต่เหมือนแบบว่าเราอายหรือเปล่า เราไม่กล้า เรากลัวจะแบบว่าเสียเชิงอะไรหรือเปล่านะคะ เขาคนนั้นอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้เนาะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือบางทีเราทั้งคู่อาจจะติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ มีความคิดถึง มีความโหยหา อยากไปหา อยากใกล้ชิดเขานะคะ อยากรื้อฟื้นในเรื่องของความสัมพันธ์ The Chariot เข้ามานะคะ <coughs> มีแนวโน้มที่เขาคนนั้นจะมาหาทักทายพูดคุยนะ เรากับเขาจะมีการพูดคุยสื่อสารกัน มีการมาหา นะคะ เป็นไปได้เลยนะคะ ตรงนี้สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของต่างชาติต่างภาษานะคะ คือถ้าไม่ได้ไปหากันก็หมายถึงว่ามีการติดต่อสื่อสารอะไรพูดคุยกันเข้ามาอยู่ แต่ในเรื่องความรู้สึกหรืออารมณ์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนวูบวูบวาบวาบนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ บางทีอาจจะเข้ามาดีแล้วก็จะชวนทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ ดังนั้นต้องควบคุมตรงนี้นะคะ รวมไปถึง ช่วงจังหวะนี้บางทีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีภารกิจหน้าที่การงานที่จะต้อง ใช้รถนี่เยอะขึ้นนะคะ หรือมีการเดินทางอะไรแบบนี้เยอะขึ้นนะคะ ดังนั้นการพบเจอกันบางทีมันอาจจะรวดเร็วเนาะ เจอกันแป๊บๆแล้วก็จากไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามีภารกิจที่รัดตัว มาดูฝั่งเขาซิในเรื่องของความรักจะเป็นเช่นไรนะคะ กับเรานะ เขาอยากเดินทางมาหานะเนี่ยนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อ อยากพูดคุยนะคะ มีไฟเลยนะคะ อยากมาหามากๆนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะหน้าหงิกหน้างอเหลือเกิน คุณไม่ค่อยเปิดใจนะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะเคยสร้างปมประเด็นอะไรไว้กับที่ราศีมีนก็ได้ หรือบางทีอีกนัยยะหนึ่งมันหมายถึงว่าตัวเขาเองก็ได้นะ อาจจะ เป็นคนที่ตั้งแง่ก็ได้นะ ทั้งๆที่ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือชอบทำตัวเหลวไหล ทำบางอย่างให้ราศีมีนไม่สบายใจนะคะ แต่กลับกลายเป็นเขาอะตั้งแง่กับเรานะคะ กลายเป็นแบบราศีมีนยังไงก็ เหมือนแบบต้องผิดเสมอนะคะ เขาอะถูกเสมอนะ เขาก็มีประเด็นในเรื่องของความหึงหวงด้วยนะ เขาอาจจะรู้สึกหึงหวงกับเราก็ได้ โอเคอะมาดูบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ครึ่งหลังนี้จะเป็นอย่างไร บางคนอาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง สภาวะความเครียดก็ได้เนาะที่เกิดจากเรื่องของการเงินพูดถึงเรื่อง ความปรารถนาในเรื่องของความรักนะคะอยากให้เป็นอย่างงู้นอยากให้เป็นอย่างนี้หรือมีการคิดถึงก็ได้นะคะโหยหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักมี10เหรียญด้วย3ถ้วย10เหรียญนะคะมองว่าในเรื่องของความรักเองอาจจะมีใครบางคนรู้สึกน้อยใจได้ค่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านะคะหรือว่าอาจจะมีสภาวะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่มันมีในเรื่องของความปรารถนาซึ่งกันและกันสุดท้ายก็สามารถที่จะกลับเข้ามาเจอกันนะคะพูดคุยกันได้แล้วก็อยู่รวมตัวกันได้นะคะ10เหรียญนะคะยังดูแลส่งเสริมกันอยู่แต่สำหรับบางคนเองในเรื่องของความรักมันอาจจะรู้สึกว่าเลื่อนลอยอยู่นะคะหมายถึงว่าอาจจะรู้สึกไม่สบายใจที่แบบใครคนใดคนหนึ่งแอบไปเจ้าชู้หรือเปล่า แต่ทุกอย่างมันก็เหมือนฝ่าฟันกันมาได้ก็เหมือนแบบเรากับเขาก็ตกลงโอเคกันนะกลับมาสังสรรค์มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ทีนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าทางนู้นเขามีอะไรอยากจะบอกกับราศีมีนนะคะครึ่งหลังนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไม่ชอบถูกควบคุมนะคะเขาบอกเขาไม่ชอบถูกควบคุมด้วยอิทธิพลของ The Fool The Fool เป็นอะไรที่ลันลาปงปงชึ่งไม่ชอบให้ใครมาควบคุมนะคะชอบบางทีมีแฟนแต่ก็ชอบทำตัวเหมือนเป็นคนโสดนะคะ มันอาจจะทำแบบให้ราศีมีนรู้สึกไม่สบายใจกับพฤติกรรมของเขา เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วต่อมาค่ะ จีบคนอื่นอยู่นั่นนะคะเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เรารู้สึกไม่สบายใจกับเขานะคะเราอาจจะคิดว่าเขาจีบใครอยู่มีตัวเลือกอะไรอยู่หรือเปล่าที่เข้ามาดังนั้นขอให้หนักแน่นใจเย็นๆโฟกัสที่ครอบครัวโฟกัสที่คนรักเนี่ยเป็นหลัก ต่อมานะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรราศีมีนคนมีแฟนนะคะ ครึ่ง หลังมิถุนายนนี้ Give your relationship a chance ให้โอกาส ในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าที่ผ่านมาเขาเคยทำผิดอะไรกับคุณไปหรือว่าเขาทำอะไรให้ชาวราศีมีนเนี่ยไม่ถูกใจนะคะขอให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสในคู่รักของคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อสานความสัมพันธ์นะคะขอให้ราศีมีนคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักราศีมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 16-30 มิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ราศีมีนไม่ชัดเจนนะคะความรักเป็นยังไง อยากได้ความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้ราศีมีนกลับมาทบทวนตัวเองแล้วก็ทบทวนเขานะคะทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงกันดีนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆตรวจสอบในความสัมพันธ์บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลลัคนาตุลได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ ในช่วงนี้เองคนคนนั้นหรือคนที่เราโฟกัสด้วยเขาอาจจะไม่ชอบ เขาอาจจะยังไม่อยากถูกผูกมัดนะคะเขา อาจจะยังอยากโสดนะคะหรือว่าเขาอาจจะทำตัวละละลาจนทำให้ราศีมีนรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่าหรือเขากระล่อนอะไรหรือเปล่านะคะเป็นไปได้ คุณกับเขายังได้พบเจอกันยังได้ติดต่อสื่อสารกันบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานหรือการเรียนได้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของความรักเองบางคนอาจจะเป็นความรักที่แตกต่างวัยเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะๆก็ได้หรือว่าในวุฒิภาวะของการ หรือเราอาจจะอายุมากกว่าเขาเยอะๆก็ได้ รวมไปถึงในเรื่องของความรักเองนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนแบบยืนยันให้แบบเหมือนเชื่อใจในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอย่าคิดมากพยายามอย่าคิดมากหรือมีใครอยากจะอยู่เหนือในเรื่องของการควบคุมความสัมพันธ์เนี่ยอยากจะอยู่เหนือกว่าอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อจะคอนโทรลในเรื่องของความสัมพันธ์ มองว่าในครึ่งหลังนี้นะคะความสัมพันธ์เองยังสามารถที่จะต่อยอดไปกันได้อยู่นะคะทีนี้มาดูในฝั่งเขาสิความรักระหว่างเรานะคะกับเราเป็นยังไง เขาอาจจะอายุน้อยกว่ามีแนวโน้มเนาะว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าราศีมีนนะคะเขาแอบเก็บซ่อนราศีมีนไว้ในใจนะคะบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเหล่านี้นะคะเขาเก็บราศีมีนไว้เป็นคนในความลับนะคะบางทีคุยกับเราเยอะๆหรือว่าสื่อสารอะไรกับเราเยอะๆหรือไปเที่ยวอะไรแต่ว่าไม่เปิดเผยนะคะให้คนอื่นได้รู้นะคะจะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในใจเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงราศีมีนมากๆเลยเขาอยากส่งข้อความมาหานะคะมีแนวโน้มจะติดต่อสื่อสารมา เดินทางมาหาได้ด้วยเช่นกันนะคะมาหาเลยแหละนะมีแนวโน้มที่เขาคนนั้นน่ะอยากจะมาหาราศีมีนมากๆเลยอิทธิพลเหล่านี้บางทีเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้มังกรพฤษภกันหรืออาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่อนข้างที่จะเด่นนะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะมีแนวโน้มมากๆเลยคือเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาหรือไม่ก็เข้ามาพูดคุยกับเรานะคะยังมีไฟยังมีความปรารถนาในตัวเราอยู่สรุปในเรื่องของความสัมพันธ์ราศีมีนกับ ราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะครึ่งหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้างระหว่างเขากับคุณนะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่หนักและเหนื่อยนะคะหรือเราทั้งคู่เนี่ยไม่ชัดเจนแบบนี้มาเนิ่นนานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ยังมีการช่วยเหลือจุนเจือกันอยู่หรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เองนะคะ ยังดูแลกันอยู่หรือมีใครบางคนที่เหมือนเติบโตในเรื่องของความรักอะที่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็มันอาจจะดูนิ่งๆช้าๆนะคะเนื่องจากเป็นอิทธิพลของธาตุดิน King of Pentacles เนี่ย เติบโตแบบช้าๆแต่มั่นคงรวมไปถึงบางคนอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการสร้างฐานะการเงินมากกว่านะคะให้ค่าเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ได้สวีทหวานแหววอะไรไม่ได้ออกตัวแรงในเรื่องของความรักภาพรวมของพวกเรานะคะค่อยๆเติบโตแบบนี้นะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะสดชื่นหอมหวานนะคะในช่วงของครึ่งหลังนี้อาจจะได้ไปกินข้าวด้วยกันนะคะพบเจอกันหรือได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันได้ด้วยนะคะ9ถ้วยที่เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูข้อความนะคะถ้าเกิดเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีมีนเขาจะบอกว่าอย่างไร พบเพื่อเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆต่อมานะคะ ทำไมต้องหลบหน้ากันด้วย ในสภาวะ High Priestess บางทีเขาอาจจะสงสัยก็ได้นะเพราะว่าบางทีเราอาจจะทำอะไรไม่ค่อยชัดเจนนะคะบางทีเขาก็เดาใจยากเหมือนกันมีปัญหาส่วนตัว ตัวเขานะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าแองเจิลจะว่ายังไงความรักราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งหลังมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ1ใบ Deception ใครบางคนอาจจะยังสวมหน้ากากอยู่นะคะเรื่องบางอย่างอาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยมาทั้งหมดดังนั้นราศีมีนในช่วงจังหวะนี้นะคะจำเป็นจะต้องตรวจสอบแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจค่อยๆพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในบริบทของ9ถ้วยบางทีมันอาจจะหมายถึงความเจ้าชู้ก็ได้รวมไปถึงในสถานการณ์เดอะฟูเขาคนนั้นอาจจะยังไม่อยากผูกมัดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเหมือนแบบคนเจ้าชู้ยังล่องลอยอะไรอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นคือเราจะ save ชาวราศีมีนไงในการอ่านไพ่นะคะHigh Priestess เก็บเราไว้เป็นคนแห่งความลับตลอดไปหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือจะมีการติดต่อแล้วก็มาหากันในช่วงครึ่งหลังนี้ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ราศีมีนคนโสดค่ะ move on มาที่ ความรักราศีมีนคนโสด 16-30 มิถุนายนนี้ความรักจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ คนโสดดวงความรักจะเป็นเช่นไร ช่วงจังหวะนี้ว้าวอาจจะมีข้อความอะไรจากใครส่งเข้ามานะคะหรือการได้พบเจอใครเพื่อนใหม่ๆหรือเขาเรียกว่าอยู่ดีก็ได้รู้จักใครหรือใครบางคนส่งเมสเสจหรือโทรเข้ามาหาได้ด้วยนะคะทำไมได้เหมือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยนะ อาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะความรักใหม่ๆคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะจากการท่องเที่ยวเดินทางได้ด้วยหรือในทุกสถานการณ์ถามว่า พบเจอความรักใหม่โอเคใช่นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งฝากผีฝากไข้นะทุกคนมันเป็นแค่จุดการเริ่มต้นนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักเองเรารู้สึกว่าเราโปรเทคตัวเองนะคะบางทีอาจจะมีในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของการเงินน่ะราศีมีนบางคนอาจจะอยากคบใครนะคะแต่ว่าไม่อยากให้มาเดือดร้อนกระเป๋าตังเรานะคะเหมือนคุณแบบว่า save ตัวเองเต็มที่นะคะ #save ราศีมีนคนโสดเต็มที่เลยต่อมาเป็นยังไงสี่ไม้นะคะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจมีโอกาสมีความคิดเห็นคล้ายๆกันนะคะเหมือนกันหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่แบบเราเจอกันบ่อยๆอาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้หรือที่เรียนก็ได้นะคะเจอใครบางคนที่อยู่ในบริเวณของคุณเนี่ยที่จะสามารถก่อกำเนิดความรักหรือความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นว้าวมีแนวโน้มนะต้องบอกว่าราศีมีนคนโสดมีแนวโน้มที่จะได้พบเจอใครบางคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ อ่ะทีนี้มาดูสถานการณ์ความรักคนโสดราศีมีนนะคะมีอะไรเกิดขึ้นข้างหลังนี้นะคะขอดูเพิ่มนะคะพบเจอใครบางคนที่เป็นสายฮีลลิ่งสายอบอุ่นสายให้คำปรึกษานะคะอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุน้ำก็ได้กรกฎพิจิกมีนหรือบางทีตัวเรานี่แหละอาจจะเป็นคนที่คอยฮีลให้กับคนอื่นนะคะคอยให้คำปรึกษาคอยทนุถนอมคนอื่นใครบางคนมีปัญหามาก็แบบมาปรึกษาอะไรกับเราเขาคนนั้นอาจจะอายุมากกว่าหรือเราอาจจะอายุมากกว่าก็เป็นไปได้นะคะมันมีโมเมนต์ของความอบอุ่นที่เกิดขึ้นบางคนอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือผ่านโลกออนไลน์นะคะหรือบางทีหมายถึงว่าเรากับเขาเนี่ยรู้จักกันมา สักพักใหญ่แล้วรู้จักกันมาดีเลยนะแล้วก็เหมือนว่าใครบางคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ต่อมายังไงอีกมีการติดต่อสื่อสารนะสองดาบที่เข้ามาค่ะ ผ่านทุกช่องทางได้เลยมีความคิดถึงโหยหามีบรรยากาศของการหลงรักกันและกันว้าวเห็นไหมทุกคนไพ่คู่เห็นไหม เนี่ย King of Cups นะคะแล้วก็ Queen of Cups นี่เป็นไพ่คู่นะคะเห็นไหมเอ่ยนะอุ้ยตายแล้วได้พบกันคุณทั้งคู่ก็ได้พบกันนะคะมีแนวโน้มที่คนโสดจะหลุดออกจากสถานะความโสดไปตลอดกาลก็เป็นไปได้อ่ะมาดูในส่วนของไพ่แองเจิลนะคะความรักคนโสดราศีมีนครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ ว้าว Love yourself first นะคะว้าวทำไมนะคะรักตัวเองก่อนนะคะใดๆก็ตามนะคะคุณแฮชแท็กไว้เลยนะคะ save ราศีมีนนะคะดังนั้นก็คือรักตัวเองก่อนนั่นเองนะคะดูแลตัวเองก่อนนะคะใครบางคนที่เข้ามาเอาเปรียบเราหรือเปล่านะไม่ว่าจะเอาเปรียบในเรื่องของ การเงินก็ได้นะการงานหรือการเรียนจะมาทำอะไรแบบมาเอาเปรียบเราหรือเปล่านะคะหลอกใช้ไหมนะอันนี้ต้องทบทวนเนาะหรือว่ามาเอาเปรียบทางใดทางหนึ่งยืมเงินหรือเปล่าหรือบางทีมาเอาเปรียบในด้านของร่างกายหรือเปล่านะคะมาใช้คุณเป็นเครื่องระบายทางเพจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะหรือบางทีคบกันแล้วไม่ยอม อวยยศอวยตำแหน่งให้คุณไม่ยอมเปิดเผยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการเอาเปรียบเช่นกันนะคะดังนั้นในณจังหวะที่เราโสดนี้เราอยู่ในโหมดที่สามารถที่จะเลือกได้นะคะก่อนที่จะตัดสินใจไปคบใครช่วงจังหวะนี้แหละต้องบอกว่า บางอย่างมันจะแวบๆออกมาจากคนคนนั้นนะคะจะทำให้ราศีมีนสามารถ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะหรือบางทีอย่ามองข้ามในสิ่งเหล่านั้นนะคะเพราะว่าใบนี้มาบอกว่าให้รักตัวเองก่อนนะคะใดๆก็ตามในจังหวะนี้นะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละคนจะเจอคนลักษณะแบบไหนนะคะ เนี่ยในสถานการณ์ The Fool บางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังรู้สึกว่า คบกันแบบสนุกสนุกยังไม่คิดจะผูกพันนะคะกันเพื่อความบันเทิงแล้วก็จากไปอะไรประมาณนี้นะต้องระวังคนเจ้าชู้นะในตัวของ The Fool นะอันนี้ฝากไว้ให้คนโสดนะทีนี้เรามาดูในส่วนของเพื่อนๆคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจถ้าเราเป็นคนโสดแล้วมีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะมาดูเลย ราศีมีนนะคะ The Fool บางทีก็เป็นแบบนักท่องเที่ยวนักเดินทางก็ได้นะอย่างเช่นแบบชาวสมมติว่าเราแชทกับชาวต่างชาติแล้วแบบเหมือน holiday อะไรเขาใช่ไหมแล้วเขาจะมาอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ อยาก มีแฟนแค่ช่วง holiday ช่วงที่มานี่นะคะบางทีมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะราศีมีนยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะ ยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มนะบางทีปากเราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะแต่จริงๆแล้วบาดแผลเต็มหัวใจคุณนะรู้นะราศีมีนนะ อ่ะทีนี้มาดูในราศีมีนคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ราศีมีนที่เป็นคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจความรักความสัมพันธ์กับคนคนนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะครึ่งหลังมิถุนายนนี้ใบเดิมก็มาเห็นไหมมันเป็นอิทธิพลไงทุกคน ถึงแม้จะเปลี่ยนสถานะนะคะแต่เรื่องราว ไพ่ตั้ง78ใบเนี่ยมันวนกลับมาอันเดิมๆนี่งงไหมนะคะ คนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเราอาจจะพบเจอเขาบ่อยๆอยู่แบบนี้แหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามั่นคงกับคนนี้เราไม่เอาใครทั้งสิ้นบางคนชอบคนเก่าหรือเปล่าที่เคยเลิกกันไปหรือบางทีคนที่เราแอบชอบอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยหรือเรารู้จักเขามานานแล้วนะคะอาจจะรู้จักกันตั้งแต่เด็กก็เป็นไปได้เนาะสำหรับบางคนในความสัมพันธ์เองมันยังเหมือนมามาไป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 มามาแบบนี้นะคะยังพบเจอแต่ก็ยังเหมือนแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีก็รู้สึกดีบางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเธอดูเปลี่ยนไปดูแปลกไปนะคะแล้วก็ตัวเขาหรือตัวเราก็ได้อาจจะ นานๆเจอกันทีนะคะมีใครบางคนอาจจะทำงานเดินทางไปมาบ่อยๆอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันหรือ ต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าแบบไปอยู่คนละประเทศหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะดังนั้นความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนแบบ นานๆเจอกันทีนะรู้สึกกันดีอยู่แต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันจะเป็นสภาวะนานๆเจอกันทีแล้วก็เหมือนหัวใจเราก็เดาเขาไม่ค่อยถูกบางทีก็ดีบางทีก็เอ๊ะเหมือนเอาใจออกห่างเราหรือเปล่านะคะช่วงจังหวะนี้ราศีมีน จะรู้สึกหึงคนคนนั้นมากนะคะแล้วก็เหมือนความรักมันอยู่ในโหมดของการเย็นชานะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้พบเจอกันแล้วก็เดาในเรื่องของสภาวะของเขาเนี่ยยากนะคะ ต่อมามาดูในฝั่งของซินเกี่ยวกับความรักเป็นยังไงนะคะคุณกับเขาอาจจะห่างกันจริงๆก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะถอยไปจากเขาแล้วก็เป็นไปได้นะคะบางทีเราอาจจะห่างไกลซึ่งพื้นที่ก็ได้เนาะ หรือว่ามีภารกิจอะไรที่ทำแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เองเขายังดูเราอยู่นะคุณอาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มในแก๊งเขาก็ได้แล้วเขาก็ยังดูในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณอยู่นะคะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนคุณกับเขาอาจจะเคยทะเลาะกันมาก่อนนะความรู้สึกบางอย่างมันก็เลยรู้สึกว่ามันยังไปต่อไม่ได้นะ ยังติดค้างกันอยู่อาจจะเคยทะเลาะกันมีปัญหาหรือเคยเลิกลากันมาก่อนเนี่ยสภาวะเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับราศีมีนก็เป็นไปได้กับเขาคนนั้นน่ะคือเขาคนนั้นรู้สึกนะ มองในเรื่องของสภาวะอารมณ์คือเขารู้สึกเยอะกว่าเราด้วยนะคะ รู้สึกเยอะคืออะไรรู้สึกเศร้าเยอะกว่าเรานะคะ เขารู้สึกเศร้าเลยแหละ นะ การที่เขาเดินจากคุณไปใช่ว่าเขาจะไม่คิดถึงใช่ว่าเขาจะไม่โหยหาหรือการที่เราอยู่ห่างไกลกันใช่ว่าเขาจะไม่แคร์เราเขาแคร์เรานะคะแล้วเขาก็รอดูเราอยู่นะเขาติดค้างกับเราจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่ได้ ต้องขออภัยในเสียงน้องหมาด้วยเนาะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่อยากติดต่ออยากพูดคุยนะคะอยากให้คำปรึกษาอยากช่วยเหลืออยากเป็นกัลยาณมิตรที่ดีหรืออยู่เคียงข้างกันได้ด้วยนะคะสำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่แตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้มันมีแนวโน้มไงว่าราศีมีนอาจจะไปแอบชอบใครที่อายุน้อยกว่านะคะ นั่นแหละหรือบางทีเขาอาจจะพอๆกับเราก็ได้เนาะแล้วก็เหมือนแบบยังอยากติวหนังสือให้กันอยู่ยังอยากช่วยเหลือกันอยู่นะคะในเรื่องของความรักเองอาจจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่ หมายถึงในเรื่องของการที่จะมาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ ความห่างมันอาจจะมีนะคะช่วงจังหวะนี้เขาก็เลยอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนตำรับตำราซะก็เลยจะไม่ค่อยได้มาสนใจในเรื่องของ ความรักนะคะเพราะว่าเหมือนแบบเบี่ยงเบนอารมณ์อะบางทีมันเศร้าเยอะๆ energy มันไม่ดีนะคะเขาก็เลยเหมือนเอา energy ไปทุ่มเทเกี่ยวกับพวกหนังสือหนังหาการเรียนการทำงานอะไรก็ว่าไปนะคะทีนี้ระหว่างเรากับเขานะคะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์นะครึ่งหลังนี้ราศีมีนกับคนที่แอบชอบ เรื่องบางเรื่องอาจจะยังไม่เป็นไปดังใจนะคะแต่ความรู้สึกลึกๆมันก่อเกิดขึ้นมาแล้วมันเหมือนถูกค้นพบในเรื่องของความรู้สึกแล้วนะคะความหนักแน่นและมั่นคงบางทีมันพ่วงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินก็ได้นะหมายถึงการสร้างฐานะในเรื่องของการเงินนะคะการอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือบางทีอาจจะมีงานหรือการเรียนที่เกี่ยวข้องที่จำเป็นจะต้องศึกษาซึ่งกันและกัน The Lover เข้ามานะคะ พลังงานแห่งความรักที่มันเหมือนตามหลอกตามหลอนอะคิดถึง มองเมื่อไหร่ก็คิดถึงนะคะ คิดถึงอยู่ตลอด คิดถึง แบบส่องกระจก <laughs> แล้วก็คิดถึงคนนั้นนะคะ มองว่าในพลังงานของครึ่งหลังนี้นะคะ คนราศีมีนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ มีแนวโน้มที่ ความสัมพันธ์มันจะอยู่ในการที่แบบเหมือนตกตะกอนแล้วก็มีการคิดถึงเกิดขึ้น มีความที่ปรารถนาซึ่งกันและกันเกิดขึ้น แต่ว่าในราศีมีนเนี่ยจะมีตัวเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามา คุณอาจจะมีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ ในคนที่เราโฟกัส ในคนที่เราคาดหวัง คุณอาจจะ รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปดังใจเนี่ย 4ถ้วยเนี่ย มันมีคนมาชอบนะเนี่ย ราศีมีนมีคนใหม่มาชอบนะเนี่ย มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าในช่วงเนี้ยเขาอาจจะตกตะกอนช้า แต่จะบอกว่ามีคนใหม่ที่ก้าวเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็ แล้วแต่ราศีมีนเลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของ ข้อความนะคะ ถ้าคนที่เราแอบชอบเขามีอะไรอยากจะบอกเขาจะบอกว่าอย่างไร คิดถึง ส่องกระจกก็คิดถึงราศีมีนงี้ <laughs> เงียบไม่พูดนะคะ เนี่ย มันมี8ถ้วยไง ก็คิดถึงนะ แล้วก็5ถ้วยตรงนี้นะคะ ลองเปิดใจให้คนอื่นบ้าง อาจจะแบบ มันแซดอะ <laughs> แล้วก็พูด เธอลองเปิดใจให้คนอื่นบ้างก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูแองเจิลนะคะ ความรักราศีมีนคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจครึ่งหลังนี้จะเป็นอย่างไร Financial and Career สำหรับบางคนอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของการงาน การเงินอยู่ก็ได้นะคะ ก็เลยต้องไปโฟกัสในเรื่องราวเหล่านั้นก่อน บางทีอาจจะเป็นราศีมีนเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ อย่างที่บอก1เหรียญตรงนี้บางทีรู้แหละว่ารัก รู้แหละว่าชอบ แต่ว่ารากฐานของความรักเนี่ยมันก็ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเข้ามานะคะ เพื่อที่จะ support คนที่เรารักได้นะคะ เราก็ไม่ได้อยากจะแบบให้คนรักเราอดๆอยากๆ หรือแบบจะไปเที่ยวกันมันก็ยากลำบากต้องแงะกระปุกกันอย่างเงี้ยมันก็นะ โอเค ก็ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ